ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่แซ่บซี๊ดสวนเป็นร้านอาหารไทยอีสานเนาะข้างหน้าเป็นคาเฟ่ทุเรียนข้างหลังก็เป็นร้านอาหารนั่นเองกินของหวานเสร็จแล้วก็มากินของคาวหรือเราจะกินของคาวแล้วไปกินของหวานก็ได้เราจะชิมของที่รสอ่อนที่สุดก่อนนั่นก็คือไก่ย่างเขาสวนกวาง หนึ่งตัวอย่างนี้ฮะใหญ่ๆอย่างนี้เลยอ๋อถ้าเป็นร้านในสวนเราแนะนำให้ถ้ามาตอนกลางวันนั่งใกล้พัดลมหรือนั่งในห้องแอร์ ถ้ามาช่วงเย็นหน่อยแมลงวันกลับบ้านแล้วค่อยนั่งในสวนนะอันนี้ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยส้อมจิ้มหน่อยเดียวเนื้อออกมาแล้วอะ ไก่ย่างเขาสวนกวางเขาเนื้อนุ่มแล้วก็แห้งกำลังดีแต่ว่าแงะง่ายนะไม่ได้เหนียวเฉพาะตัวเนื้อไก่จะมีรสเค็มหวานอ่อนๆแล้วก็หอมเครื่องเทศคือหมักเข้าเนื้อเลยมีรสชาติในตัวเองถ้ากินกับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วจะเป็นรสเปรี้ยวอมหวานหอมมะขามเปียกไม่ค่อยเผ็ดต่อมาชิมตำข้าวโพดใส่กุ้งสุกเราจะชิมพร้อมกันไปเลยในหนึ่งคำมีข้าวโพดไข่แดงเค็มแล้วก็เนื้อกุ้งนะ ข้าวโพดอ่ะจะหวานกรอบแล้วก็จะมีรสเค็มนัวๆจากไข่แดงเค็มซึ่งให้มาเยอะมากกุ้งสุกดีรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานมีมะนาวเทียมนิดๆลาบทอด อืม หืม อร่อยไม่อมน้ำมันกรอบนอกข้างในยังฉ่ำนุ่มอยู่รสมันจะ เค็มๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็หอมเครื่องลาบชัดมากที่สำคัญคือหอมใบมะกรูดทอดอันนี้มันทำให้สดชื่นอะ ลาบทอดดีแนะนำ ชิมมาม่าหม้อไฟ อลังการมากมีเครื่องซีฟู้ดแน่นๆเลยมีปลาหมึกมีกุ้งมีหอยแมลงภู่มีเนื้อปลากระพงแล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็มีเส้นมาม่าแบบจุกๆชิมเส้นก่อนแล้วกันเนาะ อืม อืม ชิมกุ้ง ชิมปลาหมึก อืม ตามด้วยเส้น มันอร่อยตรงที่รสเขากลมไม่เผ็ดเกินไปหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดกำลังดีแล้วก็เครื่องทะเลสดมากให้เยอะอันนี้น่าจะกินได้ประมาณสามคน สั่งมาเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ คนเนาะ นี่คือตำถาด มีคนบอกว่าเผ็ดมาก เราจะกิน คู่กับเส้นขนมจีน แล้วก็ขอใส่ คอหมูย่างเข้ามา
ทอด
คอหมูทอดเหรอ แกรู้ได้ไงว่ามันทอด
ชิมดู
จิ้มจิ้ม ชิมกลัว กลัวเผ็ด ชิมตำถาดแก้มคอหมูย่างนะคะ อือหือ อืม อืม มาละ อืม อืม นุ่มมากอ่ะ แกคืออะไร แกปลอมตัวมาเป็นหมูใช่ไหม แกนุ่มมากเลย อืม นุ่มไป
ไม่แต่อร่อย
อร่อย อร่อย อืม ไม่ได้เผ็ดอย่างเดียว มันมีความ หวาน เปรี้ยว เผ็ด เค็ม นัว ปลาร้าหน่อยๆ คนไม่ชอบปลาร้าอย่างเราก็กินได้นะ ถือว่าอร่อยเลย กินกับเส้นขนมจีนนี่คือเข้ากันมาก แล้วก็คอหมูย่างหรือหมูทอดก็ไม่รู้นุ่มมาก อร่อย เอาอีกคำ น่า อืม อันนี้คือไม่ได้สั่งไปว่าเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยนะ เขาตามมาแบบรสกำลังพอดี เผ็ดพอดี รสมาตรฐานสากลน่ะ คนกินไม่เผ็ดก็กินได้สบายมาก ถ้าคนอยากกินเผ็ดๆแซ่บๆก็สั่งได้ อยู่ๆปลาร้าก็อร่อยขึ้นมา เจ๋ง
มันอร่อยอยู่แล้วปลาร้ามันมีความอูมามิสูง
เออ ไม่เข้าใจ แปลว่าต้องไปกินที่อื่นมาผิดร้านน่ะ ต้องกินร้านนี้ ปลาร้าอร่อย อวย อวยสุดๆไปเลย <laughs> นี่กินหลายคำอย่างต่อเนื่องคือเพลินมาก อืม สรุปเมนูแนะนำที่แซ่บซีสวนที่เราชอบนะ โดยรวมคือชอบมากหลายอย่าง เพราะว่าที่สั่งมาคือเมนูแนะนำที่ชอบสุดๆเห็นตรงกันก็คือตำถาด ตำถาดที่ใส่ปลาร้าด้วย เผ็ดกำลังดี รสดีมาก รสนัวกลมมาก เครื่องทะเลสด ลองมาก็คือมาม่า มาม่าหม้อไฟ อร่อย เครื่องทะเลดีเหมือนกัน รสก็ค่อนข้างจะกลม หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด เครื่องทะเลสด ไก่ย่างเขาสวนกวางก็ดี ย่างแห้งดี แล้วก็หมักเข้าเนื้อด้วย ลาบทอด <laughs> ก็อร่อยอีกละ หอมเครื่องลาบ กรอบนอกนุ่มใน หอมใบมะกรูดทอด ไม่ค่อยอมน้ำมันด้วย จานที่แพ้เพื่อนเป็นอันดับสุดท้ายก็คือตำข้าวโพดไทยเนอะ ส่วนตัวออนน่ะชอบ แต่อีกคนเขาบอกว่ามันจะมีกลิ่นมะนาวเทียมนิดๆ สำหรับวันนี้มีไปต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย